โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว deck ใหม่ล่าสัตว์นะครับ คือ deck One by One นะครับ deck นี้ เกรียนนรกแตกนะครับ คล้ายๆกับ combo ปั่นป่วนประสาทในช่อง เค เค นะครับ สิ่งที่ต้องบอกคุณครับว่าทีเด็ด ของ deck นี้นะครับ มีอยู่กันทั้งหมด สอง ใบ ตัวแรก Sandman ครับ ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยในไม่ค่อยเจอนะครับ ใน rank สูงๆนะครับนะครับ ความสามารถก็คือต่อเนื่องนะครับ ลงการ์ดได้หนึ่งใบต่อ turn เท่านั้น นะครับ ซึ่งมันจะ combo กับ Sunspot ครับ ในกรณีที่ว่า เราลง Energy แล้วเหลือ Energy นะครับ แต่ละ turn นะ จะบวกหนึ่งต่อพลังต่อสู้ตาม Energy ที่เหลือนะครับ อ่า combo มันก็จะประมาณนี้ นะครับ นะ ซึ่งมันจะจะ combo กับ Destroyer ทำลายการ์ดอื่นของคุณ เราต้องมี armor ไว้ป้องกัน นะครับ ในสนามที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องมี armor ไว้นะครับ นะ มีทั้งหมด สาม ใบที่ต้องมีเลยนะครับ Time for Mary อันนี้ อันนี้คือประเด็นก็คือว่าเอามาปั่นป่วน deck ครับ อ่า นะ ซึ่งจะ combo กับ Nova <laughs> มอบหนึ่งพลังต่อสู้ให้การ์ดใบอื่นของคุณนะครับ ไอ้ลบหนึ่งเนี้ยมันก็จะตัดออกนะครับ แต่ต้องอยู่ใน armor นะสำหรับ Time for Time for Mary Time for Mary นะครับ นะการ์ดที่ถูกทำลายในกรณีที่ว่าเราไม่ได้ เราได้การ์ดห่วยๆ เรามีสิ่งทดแทน Bucky Barnes เมื่อถูกทำลายจะเป็น Winter Soldier นะครับ Morbius บวกสองพลังต่อสู้ทุกครั้งที่คุณทิ้งการ์ด แต่จริงๆก็การทำลายการ์ดเนี่ย อันเนี้ยอาจจะไม่จำเป็น นะครับ เอาไว้ใส่ขำๆนะครับอ่า ซึ่งจริงๆมันก็หา ใบอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ นะ แต่อาจจะเป็นถ้าในกรณีไม่มี Sandman มีอีกใบหนึ่งคือ Electro นะครับ ซึ่งผมไม่ใส่กลัวจะซ้อนทับแล้วไม่สามารถลงการ์ดได้ อันนี้น่าจะเป็น bug หรือเปล่า นะครับ มีความสามารถทั้งเปิดตัวและต่อเนื่องนะครับ ส่วน Morbius เนี่ย อันนี้คือใส่ขำๆครับอ่า แต่จริงๆถ้าจะใส่ขำๆก็ น่าจะเป็น Hulkbuster นะครับ โอเค เดี๋ยวเอา Hulkbuster ใส่ นะครับ ไว้เกียนนะครับผู้เล่น นะฮะ อืม แต่ Morbius ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า จริงๆต้องมี ฮีโร่ที่ต้องตัดการ์ดนะครับ เออ ถ้าพร้อมแล้ว combo one by one จะโหดขนาดไหน ไป ลุย โอเคครับ ตาแรกครับ อือหือบายานครับ เปิดมาก็ได้ Sandman Hulkbuster และ Time for Mary เลย สนามแรกครับ โอ้ ชิวๆครับ snap เลยครับ snap รอครับ บอกเลยโหดแน่ ต้องมี armor นะ สควิดล็อกเกอร์ โนวาว่ะ เล่นสนามแรก armor ยังไม่มา มันเล่นอะไรไม่ค่อยได้ ซันสปอร์ตก็ไม่มี นี่แหละปัญหา โอ้เอาคอกมาด้วยว่ะ สกอร์เปียนอีก โอ้โห เรียบร้อยแล้วทีนี้ สนามที่สามฮะ ขอโคซัส เทิร์นต่อไปเราจะลงแซนแมนนะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะ ทีแรกจะลงเล่นสนามขวาด้วย ชิบหายแล้วไง อาร์เมอร์มาวะ คือลังเลกับ ทำฟอร์แมรี่ กับแซนแมน อ่ะ ทางนี้ไม่ต้องใช้แซนแมนนะ เราปล่อยให้สนามเข้าไปก่อน นะฮะ วินเดอร์โบว่ะไอ้สัตว์เชียร์แล้ว อย่างน้อยก็ยังดี มาปั่นป่วน ให้เขาไปครับ พอเรา snap ไปด้วย ต่อไปก็ฮับบัตเตอร์ ฮัมเมอร์ วินเดอร์โบไป สามใบ แซนแมนไม่ต้องใช้ตานี้ อ่า เด็กตันครับ เรียบร้อย easy เลยว่ะ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อาร์เมอร์ ไปครับ ได้เวลาของ Destroyer <laughs> คอยดูว่าความปั่นป่วนจะยังไง นะครับ โนวา <laughs> กับ Destroyer ไหนคอเลอร์ เปิดก่อนเลย แองเจล่าครับ เดบี อะไรอ่ะ จบแล้วไอ้ชาย ตูม ตุ้ม ปุ๊บ เป็นไง อืม ปุ้ง เอาไงอ่ะ คุณจะชนะเหรอ โอ้โห เฮ้ย เนี่ย บอกแล้ว ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ โห โหดจริง บอกเลย deck เนี้ย ไต่ rank สบายครับ มั่นใจหายห่วง มาครับ ตาที่สองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอ้โห ฉายาห่วยแตก เรียบร้อย Destroyer อีกแล้วว่ะ <laughs> Snap Snap ขู่เลย ชนะแน่นอนอะ เรามีมิสเตอร์สเนเตอร์ อ้าว Snap ว่ะ สับก้อนหินเข้า deck ห้าใบ อ๋อ ศูนย์ Energy เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องเราเราระวังละ อ้าวว่ะ เล่นสนามฝาเลยแล้วกัน ช็อกเกอร์ โอ้โห ชอบว่ะ โนวา มิสเตอร์สเนเตอร์ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ได้นี่หว่า แพริออน turn สี่ เรามีสองวิธี เราจะเล่น Destroyer ใน turn หกก็ได้ แต่ว่ามั่นใจสุดคือ Sandman ว่ะ turn ห้าเราลง Family เราก็ตึงละ อืม โอ้โห หินอีก เกลียดละทีนี้ แต่ระบบระบายน้ำเขาไม่สู้เลยอะ โหยังไงก็ชนะเนี่ย turn สุดท้ายเราลง Destroyer ไว้ ไว้กลางดีกว่าวะ น่าจะ work นะ บางคนอาจจะเล่น deck ที่ค่อนข้างปั่นประสาทนะครับ แต่เราไม่ธรรมดาแน่นอน อ่า รู้เรื่องนะ turn สุดท้าย ไป Destroyer กลางเลย อะไร อะไร มั่นใจเนาะ มั่นใจ อันนี้มั่นใจว่า จัดไปวัยรุ่น ได้เวลาของ Destroyer ปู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  อู้ งงงง งงแน่ กูบอกช็อตนี้ต้องมีคนงง สิบสอง สิบหก ตูม อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เหวอ มันต้องมีคนเหวอ แปดแต้มฟรีๆ ถ้าเราทงห้าเมื่อกี้นะครับ กูโดนชางคีต่อย เออ เราก็เลยเอาหมั่นไส้ ลงทำฟอร์แมรี่ไปเทิร์นห้า <laughs> โคตรปั่น ว่ารอบเทิร์นสามเขาลงแพริออต ยังไงต้องลงอันตอนแน่นอน อืม โอ้โห เรียบร้อย ตัวแบกเราไปแล้ว ทีนี้เรา อันนี้ เด็กนี้เราจะเล่นตามสัญชาตญาณก็แล้วกัน คอโคซัส อันนี้เล่นแบบสบายๆนะครับ เพราะว่า Destroyer ตัวแบกเราไปแล้ว เทิร์นสาม เอ็กฝึกต่อเนื่อง เราไม่ โอ้โห สองเท่า ไอ้เหี้ยถ้าลง ทำฟอร์แมรี่ไว้สนามสามนี่ความพิบหายมาเยือน แต่ก็ไม่รู้อาจจะไม่ได้นี่อะไร บรูท อาร์เมอร์ โอ้โห นี่เล่นกันเลยเหรอ ทำฟอร์แมรี่มาเหมือนเดิม แซนแมน เราแซนแมนเราไม่ลงแล้ว โนวาไม่ทำลาย ฮังบัตเตอร์ เอาแล้ว สิบสาม สิบสี่ เดวิดไดโนซอร์ ปุ๊บ โห ไม่กล้าเขาเยอะจังวะ จูบิลี่จะเรียกอะไร ถ้าเราเล่นอย่างนี้ ยอมครับ เดทรอยเยอร์ตัดการ์ดตั้งโดนทิ้ง โดนตัดตั้งแต่ เทิร์นแรก สู้ไม่ได้เลยอะ เราได้เห็นภาพแล้วนะครับสำหรับคอมโบ Destroyer เนาะเดี๋ยวจัดให้อีกสักตาก็แล้วกัน นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม มาครับโอ้โหมี armor ด้วย รูท คือช่วงนี้จะเอา deck เก่าๆไอ deck ที่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเนี่ย ขออภัยครับไพ่ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นก็มาเล่น ให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้โหฮักว่ะเฮียแล้ว เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ มันจะเสก บูสองใบใช่ไหมเฮ้ย น่าสนใจฮักสี่เดี๋ยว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  ถ้าเราลง ฮัก เขาก็ชางฉีต่อยได้ คอโคซัสลงนี่ก่อน ลองดู ยังไงเราก็ไม่ได้นี่อยู่แล้ว ทีเด็ด ทีเด็ดเราคือบูทนี่แหละ turn หกเออไหว turn หกสามารถโอเค บูทเลย ไปปึ๊บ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 โอ้โหสามสิบหกโอ้ความเกรียนมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ทีนี้เราก็จะลง แซนแมนมั้งเอ้น่าจะแซนแมน อาร์เมอร์ อาร์เมอร์โนวา ชนะและร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราดูเดททอยเยอร์ก่อน ถ้าออกนะ เดเดวิล turn ห้ากูลงแซนแมนดีกว่าป่ะ บักกี้เหรอ เฮียแล้ว บักกี้บาน เขาจะลงอะไรอ่ะเขาจะลงชางชีเหรอ กามูล่าแน่เลย ไม่ใช่วิชั่น โอเค ย้าย ย้าย ย้ายไปสนามนู้นครับแล้วก็ จูมิลลี่ เฮ้ยเดี๋ยว ภาวนาว่ะจูมิลลี่ต้องเสกเดททอยเยอร์มา บอกเลยยังไงก็ชนะ สนามสามชนะแน่นอน สนามหนึ่งวิชั่นจะย้ายตรงไหนแหละ สิบสอง จูบิลลี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ย้ายไม่ได้แล้ววะ อ๋อ ต้องเอาจูบิลี่ออก ย้ายไปตรงนี้ เอาจูบิลี่มา จูบิลี่ใส่นี่ อืม ได้ <laughs> โอกาสได้สูง มา ไม่รู้ว่ะ วิชั่นยงกลางว่ะ โอ้โห ซินเนเตอร์ เรียบร้อย ชนะอยู่แล้ว จูบิลี่ เขาเรียกจูบิลี่ เรียกอะไรอ่ะ โอ้โห ฟินอร์ด เชี่ยมันแม่นจังวะ เหี้ย งงนะ เรียกดีฟินอร์ดมา เหี้ยโคตรงง ทีแรกผมจะคิดว่าน่าจะลงชางชี ที่ไหนเป็นดิดเดอร์ โอ้โห สุดว่ะ สำหรับ deck นี้เล่นได้เลยนะครับ บอกเลย แค่ต้องเอาดูใบอื่นๆมาใส่ถ้าไม่ชอบ deck ที่ผมจัด ไพ่ที่ผมจัดไว้ใน deck นี้นะครับ นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ